ว่ากันว่าการจับมือใครบางคนนั้นมันไม่ได้ง่ายเสมอไป เหมือนคนรู้จักที่อยากให้ช่วยเหลือ พบเจอเพื่อนใหม่ในโรงเรียน หรือการตัดสินใจตกลงกันได้ด้วยดี นั่นเป็นส่วนโลกแห่งความเป็นจริง พอตัดเข้ามาสู่โลกเกมก็จะเห็นหลาย ๆ เกมที่มีการจับมือร่วมกัน ไม่ว่าจะกับสิ่งของ ร้านค้า แต่ทุกท่านน่าจะรู้จักและเข้าใจกับมันอย่างดี คือการ collab หรือ collaboration เป็นการร่วมมือของทั้งสองฝ่ายเพื่อขยายผลทางธุรกิจ หรือกระจายผลพลอยได้ให้สองฝ่ายได้เท่า ๆกัน สวัสดีครับ ผมปอน ผมจะขอออกมาพูดถึงหนึ่งในการ collab ที่หลายคนนั้นเฝ้ารอกันมานานแสนนานนับปี กับสุดยอดเกมกาชาลูกผสม Turn Based RPG แห่งยุค ที่ทำให้ผมติดงอมแงมและตำนานเกมกาชา Tower Defense ที่ใช้หัวมากกว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้า Limbus Company Cross Arknight กับเนื้อเรื่องเส้นทางสู่ต่างมิติ Rebellion de las Masas Pilgrimage of Compassion ก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันผมขอขายของหน่อยแล้วกันนะฮะ คลิปนี้สนับสนุนโดย lagofast แอป Quality of Life ที่มอบประสบการณ์ดีๆให้กับเกมเมอร์ทั้งมือถือและ PC โดยทางแอปนั้นยังมีฟังก์ชันพิเศษที่สามารถแปลภาษาได้ โดยวิธีการดาวน์โหลดนั้นก็ไปที่เบราว์เซอร์ กดค้นหา lagofast พอเข้าไปที่หน้าเว็บจะเจอดาวน์โหลด APK กดดาวน์โหลดและติดตั้งให้เรียบร้อย พอติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเข้าแอป จะเจอหน้า Register และ Login ถ้าไม่อยากสมัครสมาชิกสามารถใช้เป็นเมล Google ได้ พอเข้ามาถึงจะเจอหน้า Tag Booth กับ Tag Space ฟีเจอร์ที่เราใช้งานในการแปล Limbus Company นั้นจะอยู่ที่ Tag Space โดยเราจะต้องทำการติดตั้งระบบ ถ้าไม่มีเกมในเครื่องสามารถกดติดตั้งผ่านตัว APK ได้เลยทันที หรือถ้าติดตั้งอยู่แล้วก็สามารถ Import เข้าไปเลย โดยวิธีการเปิดระบบแปลภาษานั้นก็กดที่ Built-in Game Translation เลือกภาษารอให้เกมรัน เท่านี้เกมก็เป็นภาษาไทยแล้ว โดยทางเกมนั้นใช้การแปลภาษาจาก Google Translate อาจจะดูแปลกๆหน่อยทุกคนสามารถส่ง feedback เพื่อช่วยให้ทางแอปพัฒนาเพิ่มเติมได้ อย่าลืมกรอกโค้ด POND หรือว่า Manager Pond ที่ช่องค้นหาหรือช่อง search ของทางแอป เพื่อรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจากทางแอปด้วยนะครับผม แอปดีๆ ที่คู่ควรกับเกมเมอร์ lagofast ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description ระหว่างการสำรวจสาขาเก่าของห้องหยวน lobotomy corporation เหล่า Sinner พบกับ Abnormality ที่รุนแรงกว่าเกินที่จะคาดไว้ พวกมันดึงดูดพวกเขาเข้าไปในมิติประหลาด และเมื่อพวกเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ดันเต้พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคย พร้อมกับเด็กสาวหูกระต่ายที่มีนามว่าอามิยะ ผู้นำขององค์กรโรดไอแลนด์จากโลก Terra อยู่ในจักรวาลของ Arknight อามิยะได้อธิบายว่าพวกเขาอยู่บนชายฝั่งของไอบีเรีย ซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตจากท้องทะเลลึกลับที่เรียกว่า Sea Terror ซึ่งเกิดจากมวลจิตสำนึกรวมของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Seaborn สรรพชีวิตไม่ใช่มนุษย์ ก่อกำเนิดจากห้วงมหาสมุทรแล้วผู้นำพามาซึ่งความเงียบงันอันลึกลับ สิ่งเหล่านั้นพัฒนาวงจรวัฏจักรและวิวัฒนาการที่สั้นและรวบรัด เพื่อเอาตัวรอดท่ามกลางสรรพสัตว์อันเป็นศัตรู รวมทั้งสภาพแวดล้อมอันโหดร้าย กระทั่งวันนี้พวกมันยังคงเป็นภัยคุกคามต่อดินแดนเอจิส และชายฝั่งของไอบีเรียเรื่อยมา ขอแวะข้อมูลเกี่ยวกับซีบอร์นแป๊บหนึ่งนะซีบอร์นเป็นเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตจากห้วงลึกของมหาสมุทรแห่ง Terra ที่มีความสามารถในการปรับตัวสูง พวกมันวิวัฒนาการได้รวดเร็วผิดธรรมชาติ และยังสามารถกลายร่างหรือปรับโครงสร้างเซลล์ของตนเองได้ โดยไม่ต้องอาศัยการสืบทอดทางพันธุกรรมเหมือนเผ่าพันธุ์ทั่วไป ต่างจากเผ่าเอเจียที่อาศัยอยู่ในทะเลเช่นกัน ซีบอร์นนั้นมีระบบจิตรวมหมู่ หรือสิ่งที่เรียกว่า The Many ซึ่งเป็นจิตสำนึกร่วมที่ผูกโยงทุกตนไว้ด้วยกัน เสมือนเป็นร่างเดียวกันทั้งเผ่า เป้าหมายสูงสุดของพวกมันคือการดำรงเผ่าพันธุ์ของตนให้คงอยู่ต่อไป ยังไงก็ตามแต่บางตัวในหมู่ซีบอร์นที่มีสติปัญญาสูงนั้นอาจจะพัฒนาความเป็นปัจเจกบุคคลจนสามารถแยกตัวออกจากจิตรวมของ The Many ได้ พวกมันจึงได้มีความคิดอิสระบางส่วน แม้จะยังมีสายสัมพันธ์กับจิตรวมอยู่ก็ตาม ด้วยความสามารถในการปรับตัวสูง พวกมันจึงสามารถดูดซับความรู้ หรือข้อมูลจากเผ่ามนุษย์แห่ง Terra และใช้สิ่งนั้นเพื่อพัฒนาการวิวัฒนาการของตนเองต่อไป กลับสู่ห้วงของ Limbus Company กันต่อ ไม่นานนักดันเต้ก็ได้พบกับเกรเกอร์ฮ่งหลิว และต่อมากับยี่ซังและอิสมาเอล พร้อมกับสกาดี้หนึ่งในนักล่าซีบอร์นทั้งหมดนั้นร่วมมือกันเดินทางไปยังหมู่บ้านริมทะเลที่มีชื่อว่าฟาโรมูเอโต ซึ่งชาวบ้านภายใต้การนำของหัวหน้าหมู่บ้านที่มีชื่อว่าฟาบิอุสให้การต้อนรับและเสนอที่พักอาศัยให้ แม้สกาดี้จะสงสัยว่าทำไมหมู่บ้านนี้ สามารถอยู่รอดใกล้กับทะเลได้โดยไม่ถูกกลืนกิน ในระหว่างการพักอามิยะได้เล่าให้ฟังถึงโรดไอแลนด์ว่ามีหน้าที่ต่อสู้กับโรคโอริพาธีและความยุติธรรมในโลกของ Terra ซึ่งต่างจากบริษัทยาในดิซิตี้ที่พวกดันเต้มา นั่นแสดงให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัวและการละเลยชีวิตมนุษย์โดยสิ้นเชิง ขณะสนทนาดอนกิโฮเต้ได้เผลอพบกับหญิงสาวลึกลับที่มีชื่อว่าเมเยอร์ ซึ่งอ้างว่าเฟบิอุสให้เธอซ่อนตัวไว้ เธอเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรศาสนาที่ชื่อว่า Crush of the Deep และ Inquisition ซึ่งเป็นกลุ่มจากไอบีเรียที่คอยสอดส่องผู้คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการบูชาซีบอร์น ในวันถัดมาพวกเขาได้เดินทางสำรวจเรือเก่าๆของหมู่บ้าน พร้อมเมเยอร์ซึ่งบอกว่าเรือลำนี้นั้นเคยเชื่อมต่อระหว่างฟาโรมูเอเตอร์กับเมืองใต้น้ำของเอเจีย แต่เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านนะพวกเขาได้พบกับ Inquisitor ไอเรนมาจับกลุ่มเฟริอุสและชาวบ้านที่ร่วมมือกับ Crush of the Deep เมเยอร์ที่เผยความจริงว่าศาสนา Crush of the Deep นั้นใช้โศกนาฏกรรมในอดีตเพื่อหลอกผู้คน และ Profound Silence ที่ทำลายไอบีเรีย นั่นเป็นเหตุผลที่เกิดจากการบูชาเหล่านั้น เธอจึงพยายามช่วยเหลือชาวบ้าน แต่ไอเรนนั้นเชื่อว่าทุกคนนั้นต้องถูกลงโทษตามกฎหมายของ Crush เมื่อสถานการณ์วุ่นวาย ซีบอร์นและสาวกคลัชนั้นเข้าโจมตีหมู่บ้าน ดันเต้และซินเนอร์นั้นจึงต้องร่วมมือกับอามิยะและสกาดี้เพื่อต่อสู้ แต่เฟบิอุสนั้นกลับเผยตัวตนที่แท้จริงว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นซีบอร์นเพื่อจะช่วยให้พวกเขาอยู่รอด เมเยอร์พยายามหยุดเขาแล้ว แต่ถูกเสียงลึกลับชักนำไปให้เผยพลังอีโก้ของตนเอง ออกมาและเปิด Fathom of the Ego ต่อหน้าทุกคน ในความทรงจำของเมเยอร์ เธอเคยเป็นนักวิจัยจากเอเจียที่พยายามช่วยเหลือผู้คนของไอบีเรีย หลังพบภัยพิบัติ เธอหลงใหลในซีบอร์นเพราะมองว่าพวกมันเสียสละและบริสุทธิ์ แต่เมื่อรู้ว่าการเป็นซีบอร์นนั้นหมายถึงการสูญเสียตัวตน เธอเริ่มค้นหาวิธีรักษาความเป็นตนเอง กระทั่งได้ยินเสียงลึกลับของแสงแห่งนครที่ชักนำเธอมาโดยตลอด เมเยอร์เชื่อว่าแสงแห่งนครนั้นจะช่วยนำทางให้ซีบอร์นนั้นสามารถมีเอกลักษณ์และจิตใจได้อีกครั้งหนึ่งจึงก่อให้เกิด distortion พลังบิดเบือนจิตใจจนควบคุมไม่ได้
이 또한 내가 걸어야만 하는 길이겠지.
ดันเต้และอามิยะพยายามชี้ให้เธอเห็นว่าการบังคับทุกคนสูญเสียตัวตนไม่ใช่ความเมตตาแต่คือการทำลาย ในขณะที่เรือมุ่งหน้าเข้าสู่มิติกลางทะเลนั้น Last Night ได้ปรากฏตัวขึ้นและจู่โจมพวกเขาฟอลและเกเกอร์ได้ใช้อีโก้เพื่อต่อสู้ป้องกันกับทุกคนจนกระทั่งเมเยอร์นั้นได้สติและเสียสละตนเองเพื่อหยุดการกลายร่างของซีบอนสุดท้ายและดันเต้ก็ใช้พลังนาฬิกาของเอนเกรฟและพลังของสกาดี้เข้าไปในเทโดเอเกอรี่อีโก้ของอิชมาเอลเพื่อเปิดประตูมิตินั่นและช่วยทุกคนให้รอดกลับมาหลังจากการต่อสู้เรือของโรดไอแลนด์และ Limbus Company หนีออกมาได้พร้อมเมเยอร์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากด็อกเตอร์และแคลซิสแต่สกาดี้ที่ต้องต่อสู้กับลาสไนท์นั้นตามมาถึงบนผิวน้ำก่อนประตูมิติจะปิดลงไปตลอดกาลเมื่อทุกอย่างจบลงดันเต้นั้นได้ฟื้นขึ้นมาในโลกเดิมของตนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหล่าซินเนอร์ทุกคนอยู่ครบแต่ความทรงจำที่เกิดขึ้นในดาว Terra นั้นค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงความรู้สึกเศร้าลึกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ ธีมหลักของอีเวนต์นี้คือความเมตตาที่บิดเบี้ยว การช่วยเหลือที่มาจากความเชื่อว่าตนนั้นรู้ดีที่สุดนั้นอาจจะนำไปสู่หายนะ เมเยอร์เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความเห็นอกเห็นใจที่สูญเสียขอบเขต สกาดี้ อามิยะ และดันเต้นั้นต่างต้องเผชิญความหมายของการเป็นมนุษย์และการคงไว้ซึ่งตนเอง ซึ่งตอนจบนั้นก็ไม่อาจมีใครทราบได้ แต่ปลายเปิดนั้นเหมือนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นอาจเป็นเพียงภาพจำความฝันจากผลกระทบของ Abnormality แต่รอยแห่งความเมตตาและบทเรียนของการเสียสละนั้นยังคงหลงเหลืออยู่ในใจของทุกคนเหล่าซินเนอร์และดันเต้ และนี่ก็คงจะเป็นสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง collab นะฮะผม ถ้าสนใจอยากจะฟังฉบับเต็มๆเดือดๆผมแนะนำให้ไปตามไปดูที่ช่องคุณไหลสโตเอลเลอร์ได้เลยนะครับผม ข้อคิดเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง สิ่งที่ผมได้รับจากเนื้อเรื่องมันก็มีแง่คิดหลายอย่างทั้งด้านตัวละครจากโลก Arknight ที่พยายามจะสื่อถึงปมต่างๆ แม้ว่าผลการต่อสู้ของทางด็อกเตอร์และโอเปอเรเตอร์กับท่านอิชามาลาในมิตินั้นจะเป็นยังไงเราก็ไม่อาจจะทราบได้คงจะเป็นดั่งปริศนาที่รอให้ผู้รู้มาไข ไม่ก็ทิ้งปมไว้ตราบนานเท่านานและสำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ See you bye ครับ